ไอ้ทอม
อะไรอะหมูย่างเมืองตรัง
ไก่ทอดหาดใหญ่เหรอ
ไม่ใช่
ขาหมู
กล้วย
ขา
กล้วยอ๋อกล้วยทอด
กล้วยทอด
กล้วยทอดระหว่างแวะ
กล้วยทอดสุราษฎร์
สุราษฎร์ระหว่างแวะขากลับระหว่างขากลับนี้
ไม่ใช่อันนี้ขาหมู
สุราษฎร์เขาเด็ด
หมูย่างหมูย่างหาดใหญ่หมูย่างเมืองตรังหมูย่างเมืองตรังกับปลาหมึกรสชืด
ทะเลผัดกะปิเหรอ
กะปิ
ไหน
อุ้ยน่ากินมากอันนี้เอาไป500คะแนน
เฮ้ยของเขา
อะไรอ่ะมันคืออะไร
เฮ้ยมะนาวเมืองตรัง
เฮ้ย
คุณพระ
ทำไมพูดแต่ถึงตะตังเนี่ย
เอาเราไป เฮ้ยเราไปอมเฉยเลย
เปรี้ยวมาก
ทุกคนจับตาดูให้ดีนะอย่าให้เอาวันนี้มาบีบเลยครับ
มองไว้นะ
ทุกคนเป็นพยานเป็นหูเป็นตาพวกเรา
อุ้ยอร่อยมากครับ
เฮ้ยลองดูกุ้งจานนี้กับจานอันตะกี้นะ
ผมอยากจะเทียบ
อุ้ย
มีข้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่นอกปิ่นโตเยอะนะ
อันนี้นอกปิ่นโตนะ
นอกปิ่นโต
ไม่อันนี้
อันนี้เอาออกเลยนะ
เฮ้ย
อันนี้เอาออกเลย
เฮ้ยโยนเหมือน Hell's Kitchen เลย
ขนาดนี้เหรอ
ล่าสุดเพิ่งดูมาเห็นโยนจานโยนบ้าง
ใจ